สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่7ครับผม เดือนสิงหาคมพ.ศ. 2565พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว อยู่ในคอกเนาะครับเนาะอยู่ตามคอกนะครับผม มีงัวอยู่4สาวด้วยครับเนี่ย เปิดไปยกเข่งเลยครับผม ทั้ง4สาวเนาะครับเนาะเนี่ยครับสาวหนึ่ง แดงเข้มออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เฮาครับ นั่นครับอีก2ตัวหนึ่ง 1 2 3 4 4ตัวนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไล่เพิ่นลุกให้ครับ เมื่อเชียงดีครับผม มาเบิ่งสองสาวนี่ ใกล้ๆจักหน่อยครับบรรทายเพิ่นจักหน่อย เนี่ยครับ เปิดไปยกเข่งสี่สาวนี่นะครับเด้อ ในราคาแสนมิตรภาพครับ แต่ว่าสาวนี่เอ้า เปิดไปเท่าไหร่ที่ครับสามสาวนี่ สามสี่สาวแล้วครับผม สาวนี่เป็นขี่ข้านนอนเอาลุก ลุกดู มีอยู่สี่สาวนะครับเนาะ ไล่เลี่ยกันนะครับความสูง ความใหญ่ความสูงความยาวพอๆกันเลยนะครับเนาะ เฉลี่ยอยู่ความสูงของเพิ่นอยู่ประมาณ130 136 137เนาะครับเนาะอยู่ในเกณฑ์นี้ครับผม ความสูงเพิ่น136 137เลยครับผม ทั้ง4ตัวเนาะครับเนาะ เปิดราคาตรงนี้เลยนะครับผม4ตัว 4ตัวนี้ก็เปิดราคาไว้ที่140,000 บาทถ้วนนะครับเด้อยกไปเนาะครับเนาะ140,000 บาทถ้วนครับผม4ตัวนี้เนาะครับเนาะหัวไรเลียกันครับผม อายุพอๆกัน ความใหญ่ความยาวความสูงกับพอๆกันเบิดครับผม ยกแพ็คไปก็140,000 บาทถ้วนนะครับผม ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ที่ดีที่สุดก็คือส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ น้ำมันที่ถึกที่แพงก็ส่งฟรีคือเก่า ในด้านเรื่องคอเรื่องท้อง ในด้านบดทุกตัวนะครับเด้อ เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดทุกตัวครับผมเอา วันเสาร์นี้มันสิขึ้นแล้วบ่ครับ เริ่มมีอาการติดสัดเนาะครับเนาะขันแนวนี่ นะครับ สามสาวสี่สาว นะครับต้นโตเพิ่น เป็นว่าครบเครื่องเรื่องบดบ่บกความหวังได้นะครับเด้อเรื่องบดก็ได้ คอเขาดำจีมีดำทุกตัวแล้วครับผม คลิปใบหูดำคอเขาดำทุกตัวนะครับเนาะ นะครับสอง ทางนี้อีกสองครับเนี่ยครับสอง ทกถอนรับประกันให้ทุกตัวนะครับเด้อ หางมกหางดอกก็รับประกันให้ทุกตัวครับผม แต่ละตัวก็มีดีคนละอย่างเลยครับ นะครับเรื่องคอเรื่องทองเพิ่นหลาย พอๆกันทุกตัวนะครับเนาะเรื่องคอเรื่องทองเพิ่น นะครับเงาหางเพิ่น ตัวนี้ก็กึ่งๆเขารุนธรรมชาตินะครับเนาะแม่นี่ก็ได้ สามสาวสี่สาว เปิดไว้ในราคา 140,000 บาทนะครับเนาะยกแพ็คไปเด้อครับเด้อ ยกแพ็คไป 140,000 บาทส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม ทักน้อยเนี่ยบ่เกี่ยวนะครับเนาะคือว่าอยากได้ไปน้ำก็ได้เด้อครับเด้อ มองไปถึงหาก็ได้เนาะครับเนาะ อย่างโทรมาคุยเบิ่งครับผมถ้าอยากได้ทักน้อยไปน้ำก็ได้ คนนะครับ ลำทิ้งลำโตเพิ่น เราทิ้งลำโตนะครับเนาะ งอครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับเด้อ ในด้านบดกับบ่บกพร่องหม่องได้ครับผม ตัวนี้ก็ยกซีไว้ซีไลน์เนาะครับเนาะแม่นี่ พอเพิ่น นี่นะครับ ตัวทั้งสามอีกสามตัวหนึ่งบ่มีสีอื่นเจือปนนะครับเด้อ สีแสกบ่มีนะครับเนาะแดงล้วนๆครับผม แม่นี่ก็สีเม็ดข้าวเปลือกเนื้อหนังหลายครับผม หนังย่นย่อนดีพอๆกันนะครับบ่แม่นว่า หลายเฉพาะตัวนี้เนาะครับเนาะเรื่องคอเรื่องท้อง บ่หนีกันครับผมพอๆกันทุกตัวนะครับเนาะ เอาละครับแฟนเพจแฟนครับคลิปนี้คือเบิ่งจังจูใจเนาะครับเนาะ ขึ้นมาอยากได้ก็ด่วนนะครับเด้อ โทรก่อนได้ก่อน มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับผม มาด่วนได้ด่วนนะครับเนาะ เมื่อว่าแฟนเพจแฟนครับ อยากยกไปเฉพาะสองตัวยกไปคู่ก็ได้เด้อครับเด้อ ให้อ้ายข่อยคู่หนึ่งได้บ่นอข่อยเอาคู่หนึ่งได้บ่นอท่าน จัดส่งได้สองหม่องได้บ่นอเฮียนนั่นคู่หนึ่งเฮียนนี่คู่หนึ่งสิได้อครับเด้อ ได้เนาะครับเนาะ ในราคาแสนมิตรภาพแล้วครับนี่ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่เลยครับงัวสาว ยังบ่ทันผ่านการผสมนะครับเนาะ สาวอ้อๆครับผม เอาละครับคลิปนี้กับแฟนเพจแฟนคลับคือเบิ่งยางจูใจเนาะครับเนาะ ขึ้นมาอยากได้กระด้วนครับผมคือเก่าเนาะครับเนาะ มาก่อนได้ก่อนมาด่วนได้ด่วน ในด้านจัดส่งกับฟรีทั่วภาคอีสานนะครับในราคาที่เปิดไว้เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปชั้นนี้แหละครับผมสวัสดีครับ